ราบเอาใจมิตรรักแฟนเพลง เวทีงานวัดเฟสติวัลครื้นเครงกับเพลงฮิตที่คิดถึง พบกับนักร้องลูกทุ่งสาว จิ้งหรีดขาววงเทวัญ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานไกลบนถึงฉันจึงจะมาเชยฮัดเชย น่ารักอ่ะ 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 น่ารักอ่ะ
หากันต่อกับเรื่องผีๆฉบับวิกงานวัด กับแก๊งตลกเด็กแว้นปะทะเจ้าของซุ้มบ้านผีสิง
เป็นแม่นี่นาค
เป็นแม่เขา
นี่แม่นี่นาค
รวมกันเป็นแม่นาคโอ้ เจ็บมากเลยครับ
ไม่ต้องเจ็บ
นี่ใครเนี่ย
ผีปอบ
ผีปอบโอ้โห ผีปอบของโอ้โหผีปอบผีปอบ โอ้นี่ถามจริงครับมึงจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย
และมาสนุกสุดฮากับเหล่านางฟ้าทั้ง 5 ในหางเครื่องมหาสนุก การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งที่ฮอตที่สุดในพศนี้ มาดูทีเด็ดจากผู้เข้าประกวดที่จะพิชิตใจหางเครื่องซุปตา
รักหนีที่เซเว่นเนี่ยถ้าฟังเผินๆเหมือนร้องง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
ก็แต่งใหม่จุดจบที่โลตัสอะไรอย่างเงี้ย
หัวยุ่ง
เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป
ถ้าใคร
อ่ะ
เฮ้ยแจ๊ดโอ้โห แจ๊ดเอาไงแจ๊ด
อันนี้ ผมถามนี่นะฮะ
ค่ะ
ให้ใครพูดครับ
สารพัดความเพลิดเพลินเหมือนเดินอยู่ในงานวัด มีนัดกับรายการงานวัดเฟสติวัลทาง mcot HD ช่อง 30 ครบครันทุกความบันเทิงเพื่อคุณ